จังหวัดลพบุรี ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมแต่งไทยล่องเรือ ย้อนรอยเส้นทางสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทางชลมารค เยี่ยมชมวัดวัง วิถีริมน้ำลพบุรี เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำและประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม การแต่งไทยร่องเรือ ย้อนรอยเส้นทางสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทางชลมารค เยี่ยมชมวัดวัง วิถีริมน้ำลพบุรี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำเชิงวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ แม่น้ำลพบุรี ละโว้ธานี ภายใต้โครงการ สร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์ และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมด้านการตลาด การท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยมีนางกฤษณา สิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายวัฒนธรรม ตลอดจนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะสำหรับภายในกิจกรรม ประกอบด้วย การแต่งไทยล่องเรือย้อนรอยเส้นทางสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทางชลมารค เยี่ยมชมวัดวัง วิถีริมน้ำลพบุรี โดยตั้งขบวนเรือผ้าป่าทางน้ำ ล่องเรือทอดผ้าป่ากลางน้ำ ณ วัดเชิงท่า วัดพรหมมาศ วัดมณีชลขันธ์ วัดมะปรางหวาน และวัดอัมพวันค่ะ นอกจากนี้ยังมีพิธีเปิดงานล้อมวงกินข้าววัฒนธรรมยามเย็นของจังหวัดลพบุรีอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวจังหวัดลพบุรี ที่อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสกันค่ะ